ผมมีเรื่องอยากจะบอกอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือผมขออนุญาตนะครับลาออกอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการ Today Show นะฮะซึ่งผมได้คุยเรียบร้อยแล้วนะครับ รายการ Today Show เนี่ยก็จะไม่มีผมอีกแล้วนะฮะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมอีกแล้วนะครับแล้วก็รายการเพชรรามาทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยก็ไม่มีผมอีกแล้วเพียงแค่ว่ายังมีรายการนี้อยู่จนถึง สิ้นเดือนกันยายนตามสัญญาตามคอนแทคที่เราเซ็นนะครับแต่จะเป็นคนอื่นเป็นพิธีกรก็ถือว่าเป็นการล้างหน้าผมออกจากทีวี 100% ตั้งแต่วินาทีนี้ไม่ใช่เฉพาะครัวคุณต๋อยนะครับแล้วก็ฝากความปรารถนาดีถึงน้องรักของผมโก๊ะตี๋สบายใจได้นะครับเพราะว่าโก๊ะตี๋ผมไม่ได้ติดสายพันธุ์เดียวกับคุณนะฮะแล้วก็โก๊ะตี๋เป็นน้องที่ผมรักมาก เป็นน้องที่ผมโคตรรักเลยผมบอกเลยโคตรรักมันนะฮะแล้วก็ขอบคุณอ๊อด้วยน้องรักอีกหนึ่งคนคนนี้ก็จะวิตกจริตไปเรื่อยก็โคตรรักเหมือนกันเรารักกันจริงๆแล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณพี่ต๋อยไตรภพลิมพัฒน์นะฮะอันนี้ต้องขอบคุณพี่ต๋อยจริงๆพี่ต๋อยคือไอดอลของผมพี่ต๋อยคือพี่ชายที่แสนดีในทุกเวลาที่มีความสุขหรือมีความทุกข์นะครับพี่ต๋อยคือ คนเป็นคนคนหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่า ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าผมรักพี่ต๋อย ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และผมก็จะรักแบบนี้ตลอดไป และวันที่ปิดสถานี ITV เราอยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้ายตอนจอมันดับ เราเคยผ่านทุกข์กันมาไม่รู้นับครั้งไม่ถ้วน ในวันนั้นนารากรติยายนเป็นผู้อ่านจนวินาทีสุดท้ายและจอดับไป เราหันมาถามกันว่าชีวิตเรามืดไปทางไหนต่อเราพากันมาส่งหลายที่แล้วเราพากันเดินมาหลายที่แล้วผมก็ต้องขออนุญาตขอบคุณพี่ต๋อยไตรภพลิมประภัสจากก้นบึ้งของหัวใจ เป็นที่สุด หนึ่งเดียวในวงการบันเทิงของผม ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ